ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ลานเจดีย์พุทธคยาวัดวังวิเวการามตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีชาวมอญบ้านวังกะพร้อมด้วยนักท่องเที่ยวรวมกว่า สามพัน คนร่วมงานบุญลอยเรือสะเดาะเคราะห์กลางเดือนสิบท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายโดยเริ่มจากการช่วยกันลากจูงเรือที่ทำจากไม้ไผ่ขนาด สี่คูณสิบ เมตรสูงกว่า ห้า เมตรที่ภายในบรรจุอาหารข้าวหวานน้ำและผลไม้รวมทั้งธงตุงกระดาษที่ทุกคนมาใส่ไว้ในเรือออกจากลานหน้าเจดีย์พุทธคยาไปยังบริเวณสามศพจุดที่แม่น้ำสายสำคัญทั้งสามสายไหลมาบรรจบกันซึ่งอยู่ด้านหลังเจดีย์พุทธคยาก่อนจะช่วยกันชักลากเรือลงน้ำโดยใช้เรือลากจูงและใช้กำลังและความศรัทธาของชาวบ้านช่วยกันดันและลากเรือลงน้ำจนสำเร็จในที่สุดท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยวจำนวนมากการปล่อยเรือในวันสุดท้ายของงานบุญลอยเรือสะเดาะเคราะห์ของชาวมอญสังขละบุรีจะตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบของทุกปีซึ่งนอกจากจะเป็นงานบุญที่ทำเป็นพุทธบูชาแล้วยังเป็นการทำทานที่ยิ่งใหญ่เนื่องจากในอดีตชุมชนต่างๆมักเรียงรายอยู่ริมแม่น้ำการเดินทางก็จำเป็นต้องอาศัยเรือหรือแพล่องไปตามสายน้ำซึ่งมีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุเรือล่มแล้วต้องติดค้างอยู่ริมน้ำกลางป่าเพราะฉะนั้นการปล่อยเรือที่ภายในบรรจุอาหารน้ำดื่มรวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้จึงมีโอกาสที่ผู้ยากไร้ที่อาศัยอยู่ริมน้ำรวมทั้งผู้ที่ประสบเหตุเรือแพล่มติดอยู่กลางป่าสามารถนำสิ่งของที่อยู่ในเรือนั้นมาใช้เพื่อเอาชีวิตรอดไปได้จึงเป็นการทำทานที่มีอานิสงส์สูงส่งสำหรับความเป็นมาของประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ของคนมอญว่ากันว่าเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระเจ้าธรรมเจดีย์ขึ้นครองราชย์ปกครองอาณาจักรมอญเมืองหงสาวดีพระองค์ทรงเห็นพระภิกษุสามเณรในเมืองมอญหงสาวดีมีความประพฤติย่อหย่อนต่อพระธรรมวินัยพระพุทธศาสนาในเมืองมอญเกิดมลทินด่างพร้อยมากมายจึงมีพระราชประสงค์จะสังคายนาพระพุทธศาสนาในเมืองมอญเสียใหม่เพื่อชำระหมู่พระภิกษุสงฆ์ให้มีความบริสุทธิ์พระเจ้าธรรมเจดีย์จึงมีพระราชโองการรับสั่งให้พระภิกษุสามเณรในเมืองมอญลาสิกขาเสียทั้งหมดทั้งประเทศและทรงส่งปะขาวถือศีลแปดคณะหนึ่งซึ่งก็คืออดีตพระเถระผู้ทรงพระไตรปิฎกทรงความรู้ตั้งมั่นในศีลที่พระองค์มีคำสั่งให้ลาสิกขามาถือศีลแปดเป็นปะขาวนั่นเองออกเดินทางไปประเทศศรีลังกาเพื่อให้ไปถือการอุปสมบทเป็นพระภิกษุมาใหม่จากทางคณะสงฆ์ประเทศศรีลังกาเสร็จแล้วให้เดินทางกลับมาเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์บวชให้แก่คนมอญในเมืองมอญเสียใหม่คณะของปะขาวนี้เมื่อเดินทางถึงประเทศศรีลังกาได้รับการอุปสมบทแล้วเดินทางกลับในระหว่างทางที่เดินทางกลับนั้นเรือสำเภาลำหนึ่งในจำนวนสองลำโดนพายุพัดให้หลงทิศไปส่วนอีกลำหนึ่งเดินทางมาเมืองหงสาวดีโดยปลอดภัยเมื่อทราบถึงพระกันของพระเจ้าธรรมเจดีย์พระองค์จึงมีรับสั่งให้ทำเรือจำลองขึ้นมาข้างในบรรจุด้วยของเซ่นไหว้บูชาเหล่าเทวดาทุกหมู่เหล่าด้วยเครื่องเซ่นไหว้นั้นทำให้เหล่าเทวดาทั้งหลายที่ดูแลพื้นที่ก็ดีดูแลพื้นน้ำก็ดีที่ดูแลพื้นอากาศก็ดีได้มาช่วยปัดเป่าให้เรือสำเภาที่หลงทิศไปนั้นได้เดินทางกลับมาโดยปลอดภัยซึ่งภายหลังจากที่พระองค์ทรงทำพิธีสะเดาะเคราะห์ภายในไม่กี่วันเรือที่หลงทิศนั้นก็เดินทางกลับมาถึงเมืองหงสาวดีโดยปลอดภัยชาวมอญจึงถือเอาเหตุการณ์นี้ทำพิธีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ในช่วงกลางเดือนสิบของทุกปีสืบต่อกันมาตราบจนถึงปัจจุบันนี้ ประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์จะจัดขึ้นเป็นเวลา สาม วัน ในช่วงของวันขึ้น สิบสี่ถึงสิบห้า ค่ำแล้วแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบ ของทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบูชาเทวดาที่อยู่ในน้ำในป่าและบนบก อีกทั้งเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีดั้งเดิมของกลุ่มชน ตลอดจนเป็นการเผยแพร่ประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์ให้แก่ชุมชน ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไป
Okay.